สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้อีฮงจะพามาดู rare item เลยครับ ตัวนี้ หายากมากรถคันนี้ครับ นี่ครับ GXZ 345 แรงตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ในตลาดเราจะมีแต่ 360 ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ 345 นะครับ รถมีน้อยมากนะครับ เพราะลูกค้าสั่งจองเยอะนะครับ ตอนนี้รถเริ่มเข้าสู่มาที่อีฮงเป็นที่แรกนะครับ เดี๋ยวยี่ฮงมาให้หัวหน้าช่างแนะนำแล้วกันนะครับว่า 360 กับ 345 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรคร่าวๆก่อนนะครับช่างอ้วนเชิญครับช่างอ้วนนะฮะ ตัวนี้เป็นไงครับเครื่องยนต์แตกต่างกันยังไงครับ
ก็แตกต่างก็คือตัวนี้เครื่องยนต์จะเล็กกว่า 360
เล็กกว่า
ใช่ช่วงกระบอกช่วงชักเล็กกว่า แต่เขาเรียกช่วงคัสซีเหมือนกันเท่ากัน
คัสซีหัวเก๋งเหมือนกัน
ใช่หัวเก่งยกไฟฟ้าเหมือนกันครับด้านข้าง
ยกไฟฟ้าเหมือนกันหมด
ใช่
ผิดที่
ปิดแค่เครื่องยนต์ใช่ครับ
แรงม้า อ๋อแรงม้าตัวนี้จะน้อยกว่า 15 ตัว
เพราะว่าถ้าเป็น 345ตัวแรกจะมีแค่เพลาเดียวก็คือมีแค่ล้อและคู่หน้าแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะมีคู่หลังด้วย
สองเผา
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเทียบถึงความแรงนี่
ก็สูสีกับ36เหมือนกัน
สูสีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เขาพัฒนามาโอเคครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่ได้ขับเร็วมาก
ใช่ครับวิ่งหลังถนน
วิ่งหลังถนน
ใช่
ขนส่งน้ำมัน
ใช่ครับ
อย่างเช่นคันนี้เป็นต้น
ใช่
นะอย่างนี้วัตถุไวไฟ นะครับ คันนี้ขนส่งน้ำมันก็เลยใช้ความเร็วไม่สูง
ใช่ครับ
ก็เลยใช้ตัว 345นี่เป็นการลดต้นทุน
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยอ๋อคือข้อดีก็คือประหยัดน้ำมัน
รุ่นนี้ประหยัด ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดจะขึ้นเขาสูงๆดันมอเยอะๆเอา36ดีกว่า
ใช่ครับ
อ๋อพูดไงตัวนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนได้
มันมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเยอะมี ABS ISC คือระบบ การเลี้ยวการอะไร แบบว่ากระทันหัน มันจะทรงตัวได้
กันคว่ำ
ใช่ครับ
คือตัวนี้ใช่ไหมครับนี่ IESC
ใช่ ใช่ครับ
ระบบประคองรถไม่ให้คว่ำ
ใช่ไม่ให้เกิดการพลิกคว่ำ
ภาษาว่า อ๋อ option เยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โอเคก็คร่าวๆนะ option เบื้องต้นนะฮะยังไงขอบคุณช่างอ้วนมากนะครับ
ครับ ครับผมครับ
นะฮะ ยีฮงก็ขายรถด้วยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจจะซื้อรถบรรทุกนะครับของยีฮงมีราคาพิเศษนะครับทุกรุ่นเลยตั้งแต่รถ N จนถึงหัวลากยีฮงขายด้วยนะครับติดต่อมาที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวยีฮงให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะครับวันนี้ยีฮงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยีฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ